ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวยเด้อค่ะ ตอนนี้ฟ้าพารวยสิพา FC แฟนช่องมาเอาแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่40นะคะปู่40เพิ่นก็เน้นบนเน้นล่าง ให้กับ FC เรียบร้อยแล้วเด้อเฮาก็สิบ่พลาดเนาะค่ะพี่น้องคะมาตามเอาแนวทาง ไปฝากไปตอน FC แฟนช่องนำกันเด้อค่ะ ปู่ก็วางไว้อยู่นี่ล่ะค่ะเฮาก็มาให้เบิ่งเลยค่ะ
อันเดียว76มันบ่ได้วงนะแต่ว่ามันวงละ03
เอาพี่น้องคะนี่คือแนวทางของปู่40เด้อค่ะ เลขล่างชุดเต็มไผอยากได้ก็แคปหน้าจอไปค่ะ เลขล่างชุดเต็มของปู่กับเลขบนชุดเต็มของปู่ก็แคปหน้าจอไปเด้อค่ะ พี่น้อง เลขล่างนี่ปู่บอกว่าเป็นงวดที่39เด้อค่ะ ถ้างวดนี้มันเข้าคือจะเป็นงวดที่39ยังไม่หลุดเด้อค่ะ เลขล่างก็ให้มาอยู่8คู่เด้อค่ะ เน้นสุดๆคือ03เน้นสุดๆคือ03เด้อค่ะ ตัวรองก็63กับ76เด้อพี่น้องคะ แล้วที่นี่ตัวที่ปู่ตัดออกถ้าไผบ่มักตัวที่ปู่เน้นมักตัวที่ปู่ตัดออกก็สามารถไปหาเสี่ยงโชคเลขที่ปู่ตัดออกก็ได้เนาะค่ะ
เบิ่งเลขอันเลขสามตัว
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะปู่บอกไม่ต้องกลับเด้อค่ะเราจะได้บ่เปลืองงบประมาณเด้อค่ะ เลขบนของปู่ก็ให้ที่8คู่คือเก่าเด้อค่ะ8คู่ ปูเน้นให้4คู่เด้อค่ะ90 91 50 51เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เลขกันพร้อม โค้งสุดท้ายของปู่มีเลขกันพร้อมเด้อค่ะ พี่น้อง9009ก็กลับพร้อม9339
ซื้อได้หนึ่งซื้อ49
กัน39เฮาก็กลับนำ93เนาะค่ะ
094ก็ได้สามตัว
ตัวรองปู่ก็มี98 99 58 59ไม่ต้องกลับปู่บอกเลขของปู่40เพิ่นมั่นใจเด้อค่ะ เป็นล่างคือล่างบนคือบนแล้วก็บ่ให้กลับพร้อมถ้าตัวใดที่ปู่อยากให้กลับปู่ก็สิบอกก็สิเขียนสิเน้นให้พร้อมว่าให้กลับตัวใดเด้อค่ะ พี่น้องคะ
049
เอาแคปไว้เด้อค่ะ นี่คือสูตรหวยคำนวณของปู่40โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ พี่น้องคะฟ้าพารวยกะเอาแนวทางมาฝากมาตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะสำหรับไผที่ยังบ่ได้โค้งสุดท้ายของปู่40กะแคปหน้าจอไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เด้อค่ะ ปู่เพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ เพิ่นไปเทไปเบิ่งคนงานไปกำลังเทพื้นอยู่ค่ะ ก็เลยบ่รบกวนปู่ถ้าไผที่เคยเบิ่งคลิปปู่ก็สิเข้าใจเนาะค่ะ ตัวเลขของปู่ นี่เด้อพี่น้องคะเลขล่างคือเลข วิ่งปู่3กับ7เด้อค่ะ3กับ7ของปู่40 3กับ7ถ้า37ไม่มามันจะมา81 85ปู่บอก แต่ว่าปู่ก็สรุปให้เรียบร้อยแล้ว คือตัวนี้03แข็งแข็งพี่น้องคะ73ปู่ตัดออกถ้าไผมัก73ก็สามารถ ไปหาซื้อเลขที่ปู่ตัดออกก็ได้เนาะค่ะ อันนี้คือเลขวิ่งบนของปู่เด้อค่ะเลขวิ่งบนของปู่มี5 8 9มันจะมาหลักสิบกับหลักหน่วยเด้อพี่น้องคะบ่เกี่ยวกับหลักร้อยเด้อ หลักหน่วยกับหลักสิบไม่เกี่ยวกับหลักร้อย3ตัวมาตัวเด้อพี่น้องคะ3ตัวมาตัว เป็นงวดที่50ยังไม่หลุดปู่บอกเลขวิ่งของปู่เดินดีงวดที่50ยังไม่หลุด เด้อค่ะ เลขวิ่งของปู่ที่ให้เบิ่งก่อนหน้านั้นก็มี5 8 9เนาะค่ะ5 8 9 3ตัวมาตัวมันถ้ามันจะมามันจะมาหลักหน่วยกับหลักสิบไม่เกี่ยวกับหลักร้อยปู่บอก ส่วนชุดบนเต็มของปู่ก็ให้ที่8ชุดก็เน้นเน้นคักๆคือ90 91 50 51แล้วทีนี้ปู่ก็กันเด้อค่ะพี่น้องคะปู่กันไว้เห็นบ่ค่ะนี่เลขกันของปู่เด้อค่ะ0939เอา39นี่พิเศษเด้อพี่น้องค่ะ39กับ09นี่พิเศษเอาไผมัก39ก็ฟ้าวไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะจะได้มีโชคนำกันในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่เมตตามอบแนวทาง ให้กับ FC แฟนช่องไปหา หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่16พฤษภาคม2565โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยงเด้อพี่น้อง เอาค่ะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ชุดเต็มบนล่าง เน้น ที่สุด คือโค้งสุดท้ายแล้วปู่ว่าบ่มีอีกแล้วคือ พิเศษแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ค่ะ ฟ้าพารวยก็มีลอตเตอรี่จำหน่ายเด้อค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถทัก สั่งจองล่วงหน้าได้เด้อค่ะของงวดหน้า
ขายโรงเรียนนะมาขายหน้าโรงเรียน
หรือว่างวดนี้ไผอยากได้ตัวใดที่มันยัง มีนำแผงอยู่ก็สามารถติดต่อมาทางฟ้าพารวยได้เด้อค่ะ พอออกนำบ้านก็สิมาเทคานเทปูนเทพื้นให้ปู่เนาะค่ะ ปู่ก็เลยบ่ว่าง แต่บ่เป็นหยังปู่บอกว่าให้ไปเบิ่งเอาแล้วก็เว้าตามนั้นเลย นั่นล่ะค่ะก็เป็นแนวทางของปู่40เนาะค่ะพี่น้อง
ว่ามันเหลือง
แนวทาง ถ้ากองสลากเมตตาก็ให้ ชาวบ้าน มีโชคมีลาภแหน่เด้อค่ะ
ว่าสิเอาติ ได้แต่เลขตัวเก่า ตัวเก่าบ่ทันได้ขายจักใบอยู่
วัดปู่ 40
หาใบ
แขกเพิ่นก็หลายเด้อค่ะ พี่น้องคะแต่ละมื้อแขกปู่หลาย แทบจะบ่ได้พักผ่อนเลยล่ะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยได้เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจไปตามหาเอาแนวทาง ให้กับ FC แฟนช่องไปหาเสี่ยงโชคนำกันในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 เนาะค่ะ เลขของปู่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะ สูตรหวยคำนวณ นี่คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะไผก็สามารถติดต่อมาทางฟ้าพารวยได้เด้อค่ะ ถ้าไผยัง
ผู้ใดสอทอ
บ่มีตัว เสี่ยงโชคก็
แล้วเป็นสอทอซะบ่
ทางฟ้าพารวยนำแผงก็ยังส่ำตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ
ปูปล่อย
ถ้าไผอยากได้ตัวใดก็สามารถทักมาได้เด้อค่ะ
ปูปล่อย
พี่น้องคะฟ้าพารวยมีจำหน่ายเด้อค่ะ
ปูปล่อย
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง
โอ้
ถ้าอยากให้ทางช่องไปติดตาม
แต่สมัยเรียนพู้น
อาจารย์ใด
ให้ลำใหญ่หน่อยเนาะ
ก็สามารถทักมาบอก ฟ้าพารวยได้เด้อค่ะ จะได้ฟ้าวไปตามหาแนวทางให้กับ FC เด้อค่ะ
อิหยังก็ เป็นบ้า เสียเลย ฮะ
คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณค่ะ
เขามาขอบอก